KOPI Podcast, ilmu siap diminum.
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Inspiration Podcast อยู่กับดิฉัน Saheeda ใน Podcast episode นี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดคุยให้กำลังใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คุณเคยคิดไหมคะว่า แรงบันดาลใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวคุณไหมคะ สำหรับดิฉันแล้ว แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนหลายๆคนที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า แรงบันดาลใจก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งในชีวิตของเราค่ะ ถ้าเราไม่มีแรงบันดาลใจ คุณลองคิดดูสิคะว่า คุณจะมีแรงลุกขึ้นสู้ไปข้างหน้าไหมคะ แรงบันดาลใจก็เปรียบเสมือนกับแสงไฟ ที่ทำให้เรายังอยากก้าวเดินต่อไปให้ถึงจุดหมาย ท่านผู้ฟังคะ คุณลองจินตนาการดูสิคะว่า ถ้าคุณขับรถออกไปข้างนอกตอนกลางคืน โดยที่ไม่มีแสงไฟ ถามว่า คุณจะมองเห็นทางไปข้างหน้าไหมคะ ดังนั้น แรงบันดาลใจก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราทุกคนค่ะ แต่กว่าที่เราจะจะสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องมีการตั้งเป้าหมาย มีการวางแผนให้กับตัวเองค่ะ การที่เราตั้งเป้าหมาย มีการวางแผนเนี่ย อันนี้ก็ถือเป็นแรงบันดาลใจเช่นเดียวกันค่ะ เพราะจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ไขว้เขวและมีแรงผลักดันในการไปถึงเป้าหมาย เพราะถ้าคุณเนี่ยไม่มีเป้าหมาย ไม่มีการวางแผน ชีวิตของคุณก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ดิฉันเชื่อว่า ทุกๆคนเนี่ยต่างก็มีความฝันเป็นของตัวเอง มีเป้าหมายที่ต่างกัน แรงบันดาลใจของแต่ละคนก็แตกต่างเช่นเดียวกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าถามถึงอะไรคือแรงบันดาลใจในชีวิตของคุณ บางคนอาจจะตอบว่า ครอบครัว ครู อาจารย์ เพื่อน และอีกหลายๆคนที่เป็นแรงบันดาลใจ แต่สำหรับดิฉันแล้ว แรงบันดาลใจของดิฉันก็คือครอบครัว พ่อแม่ เพราะถ้าไม่มีคนในครอบครัว ไม่มีพ่อแม่ที่คอยต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่คอยให้กำลังใจ คอย support คอยให้คำแนะนำในวันที่เราล้ม ดิฉันก็ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นสู้ไปข้างหน้า ทุกวันนี้ที่ดิฉันมีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรคมากมายในทุกๆเรื่อง เพราะดิฉันมีพ่อ เพราะดิฉันมีพ่อแม่ที่เป็นแรงบันดาลใจมาตลอด เวลาที่ฉันมีปัญหาหรือมีเรื่องที่ไม่สบายใจ พ่อแม่ก็จะช่วยปลอบใจ กำลังใจและบอกวิธีแก้ปัญหา ท่านจะคอยให้คำปรึกษาฉันตลอด และอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญสำหรับดิฉันนะคะ ก็คือ คนรอบข้างที่ดี การที่เรามีคนรอบข้างที่ดี ชีวิตของเราก็จะดีตามไปด้วยค่ะ จะทำให้เราเนี่ยมีความสุข แม้ในวันที่เราทุกข์ เขาก็พร้อมที่จะคอย support คอยจูง คอยชื่นชม คอยให้กำลังใจในวันที่เราอ่อนแอ จากที่ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่มั่นใจ ไม่กล้าแสดงออก เพราะมีคนรอบข้างที่ดีนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจและกล้าแสดงออกขึ้น ท่านผู้ฟังคะ แล้วคุณล่ะคะ มีคนรอบข้างที่คอย support คอยให้กำลังใจไหมคะ ถ้าคุณมีก็จงรักษามันไว้ให้ดีนะคะ ท่านผู้ฟังคะ แต่ท้ายแล้วเนี่ยกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ ถ้าตัวเราเองเนี่ยมีกำลังใจคิดบวกและชื่นชมกับสิ่งที่ตัวเองมี จะช่วยให้คนจำนวนมากลุกขึ้นสู้ ท่านผู้ฟังคะ คุณเคยสังเกตไหมคะ ในขณะที่บางคนเนี่ยไม่เคยก้าวไปข้างหน้า เพราะพวกเขาเนี่ยไม่เคยใช้เวลาในการชื่นชมตัวเอง คิดแต่เรื่องร้ายให้กับตัวเอง ชิงชังในสิ่งที่ตัวเองเป็น ดังนั้นนะคะ ท่านผู้ฟังก็จงใช้เวลาในการไต่ตรองเรื่องดีๆในชีวิตของเราค่ะ ชื่นชมในสิ่งที่เราเป็นบ้าง ชื่นชมในสิ่งที่เรามีบ้าง แล้วต่อยอดจากสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณนะคะที่ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชม KOPI Podcast My Inspiration อย่าลืมติดตามตอนต่อไป ผ่าน Facebook KOPI และ YouTube KOPI ที วี ขอบคุณค่ะ